สวัสดีค่ะ อาหารบ้านๆวันนี้นะคะ เรามีซุปมันฝรั่งมาฝากค่ะ ดูค่ะสีมันฝรั่งเนาะดูน่าทานมากๆทีเดียวเลยล่ะค่ะ วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ ง่ายๆเลยล่ะค่ะเราจะมีกระเทียมนะคะไว้เจียวหอมๆมีมะเขือเทศ เพิ่มความเปรี้ยวสักนิดหนึ่งแล้วก็มันฝรั่งค่ะ วันนี้เราซื้อมาแค่3ลูกค่ะ เหมาะสำหรับหม้อเล็กๆก็พอแล้วล่ะค่ะแล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะไว้โรยหอมๆค่ะ แล้วรากผักชีนี้เราก็ใส่น้ำซุปนะคะ หอมๆได้เลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ ก็จะมีซี่โครงไก่วันนี้ซื้อมาแค่ชิ้นเดียว ก็พอแล้วล่ะค่ะ เหมาะสำหรับมันฝรั่งแค่3ลูกอะค่ะล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปต้มน้ำรอก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะ ต้มน้ำเสร็จเดือดแล้วเราก็เอาซี่โครงไก่ค่ะใส่รอไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาปอกมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งปอกเสร็จเราก็ล้างทำความสะอาด แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ดูค่ะสีสวยๆเนาะค่ะ ชิ้นกำลังดีเลยล่ะค่ะ มาทำกันต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้มซี่โครงไก่เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังเดือดเลยล่ะค่ะ พอต้มเดือดเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็นำรากผักชีอะค่ะที่เราซื้อมาเตรียมเอาไว้ค่ะแล้วก็แบบทุบพอหยาบๆเนาะใส่ลงไปอะค่ะบุบๆแล้วก็เม็ดวันนี้เรามีเม็ดพริกไทยดำค่ะใส่เพิ่มความหอมอีกสักนิดหนึ่งอะค่ะแล้วก็ตามด้วยมันฝรั่งที่เราเตรียมเอาไว้นะคะแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะใส่ลงไปด้วยพร้อมกันได้เลยค่ะแล้วเราก็แบบว่าฝาปิดสักนิดหนึ่งเราก็จะทำให้เดือดเร็วเนาะเราก็ช้อนเอาฟองออกสักหน่อยจะทำให้น้ำแกงเราดูน่าทานค่ะพอเราช้อนเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ปรุงรสนะคะวันนี้เราก็จะใส่ผงปรุงรสใส่กระเทียมเจียวค่ะลงไปนะคะจะทำให้มีกลิ่นหอมก็เพิ่มน้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วขาวอีกสักนิดนะคะเพิ่มความแบบรสชาติกลมกล่อมเข้าไปค่ะแค่นี้เองค่ะเราปรุงไม่กี่อย่างนะคะเราก็จะได้เมนูอร่อยๆค่ะดูค่ะสีสันสวยๆดูน่าทานมากๆทีเดียวเลยล่ะค่ะซุปมันฝรั่งนะคะเป็นแบบวิธีทำของเราที่แบบง่ายๆเราอยากรู้ว่าสุกหรือยังเราก็ใช้วิธีเอาส้อมค่ะมาจิ้มค่ะดูค่ะง่ายๆของเราเนาะจิ้มเรียบเข้าเรียบร้อยสุกเรียบร้อยชิมรสได้เรียบร้อยท้ายนะคะอย่าลืมต้นหอมผักชีค่ะเพิ่มความหอมอีกสักนิดนึงค่ะจะทำให้น้ำแกงเรานี่ทานอร่อยนะคะลองทำทานนะคะซุปมันฝรั่งค่ะแบบบ้านๆง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยล่ะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะอร่อยๆค่ะ
แล้วเราก็ ขั้นตอนสุด